จุดเริ่มต้นที่เราได้จัดโครงการส่งเสริมนวัตกรรมของนักศึกษาเพื่อเป็นผู้ออกแบบนวัตกรรมนะคะ จะมีแนวคิดมาจากว่าเนื่องจากเรามีรายวิชาของเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งรายวิชานี้มีผู้รับผิดชอบเป็นอาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เราก็ได้นั่งคุยกัน แล้วก็ในแนวคิดว่า ในรายวิชานี้มันควรจะมีผลลัพธ์ที่แสดงถึง สิ่งที่นักศึกษาแนวคิดแล้วก็ผลลัพธ์ที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถมีเวทีในการต่อยอดในการพัฒนานวัตกรรมได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่า รายวิชานี้เราก็จะทำให้ทุกหลักสูตรนะคะที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชานี้เนี่ยได้มีการนำเสนอนวัตกรรมที่มีแนวคิดมาจากแต่ละศาสตร์นะคะของแต่ละสาขาทำให้จึงเกิดตัวนวัตกรรมและโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนครินทร์ปรีชาครับจากหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ครับก็จะมานำเสนอในโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนนะครับ สู่การเป็นผู้ออกแบบนวัตกรรมครับ ในหัวข้อ AI วิเคราะห์โรคพืชในตระกูลแตงครับ โดยนวัตกรรมของเรานะครับ จะอยู่ในแพลตฟอร์มของ Line Official ครับผม โดยการทำงานของมันนะครับก็คือการ ให้ผู้ใช้นะครับอัปโหลดรูปของ โรคพืชนะครับ เข้าไปนะครับใน Line Official นะครับ แล้วทางเรานะครับทาง AI ของเราจะวิเคราะห์ออกมาเป็นสาเหตุของโรคนะครับคืออะไรนะครับอาการเบื้องต้นนะครับ แล้วก็วิธีรักษาเบื้องต้นนะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยนำไป ดูแลแล้วก็รักษาได้ทันท่วงทีครับผม
สวัสดีครับ พวกเราจากสาขาเทคโนโลยีอุตสาหการ วันนี้จะมานำเสนอ นวัตกรรม อุปกรณ์เก็บพริกไทยอัตโนมัติครับ หลักการก็คือ ที่ได้คิดค้น อุปกรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าการเก็บพริกไทยเป็นกระบวนการที่สำคัญในอุตสาหกรรมการเกษตร โดยเฉพาะในประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกพริกไทยรายใหญ่ของโลก อุปกรณ์เก็บพริกไทยมีประสิทธิภาพ สามารถช่วยลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวการออกแบบ มุ่งเน้นการพัฒนาอุปกรณ์เก็บพริกไทยที่ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรในยุคปัจจุบัน โดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ในการออกแบบ และผลิตซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกและรวดเร็ว มีความปลอดภัยในการเก็บการศึกษาและพัฒนานี้จึงมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการเกษตร และเพิ่มขีดความสามารถ ส่วนนวัตกรรมที่นำเข้ามาใช้ก็คือ <coughs> เราจะใส่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความสุก แล้วก็ ระบบตัดอัตโนมัติ ระบบ safety อัตโนมัติ แล้วก็การปรับระยะความยาวของอุปกรณ์ อธิบายขั้นตอนใช่ไหมครับคือ เหมือนถ้าเราจะเก็บก็คือ อุปกรณ์ตัวนี้ เราจะยื่นเข้าไปที่ต้นพริกไทย และถ้าพริกไทยมันจะ จับความสุกโดยอัตโนมัติ คือถ้าพริกไทยสุกสัญญาณก็จะแจ้งเตือน แล้วก็จะตัดอัตโนมัติครับ แล้วก็จะร่วงลงมา ส่วนถ้าแบบมีการขัดข้องในระบบก็จะมีเซ็นเซอร์ safety ในตัวอัตโนมัติ ก็คือจะตัดระบบไปเลยครับ
พวกหนูมาจากการแพทย์แผนไทยค่ะ ก็คือ Leg Socket Sensor ค่ะ การที่ว่าเราออกแบบชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ ก็เพื่อให้ผู้พิการที่เขาสูญเสียขาที่เขาสูญเสียขาไปค่ะ ได้มีขาเทียมที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพดีมากขึ้นค่ะ บางคนเนี่ย การที่เขาใช้ขาเทียมเขาเดินเยอะทำให้เกิดแรงเสียดสีค่ะทำให้เขาเนี่ยมีบาดแผลขึ้นมาบ้าง บาดแผลที่แดงฟกช้ำค่ะ เพราะงั้น นวัตกรรมชิ้นนี้ก็ถือว่าเหมาะมากเลยค่ะ ที่ว่าเราจะนำไปพัฒนาต่อเป็นขาเทียมที่พอดีกับผู้ใช้ค่ะ ซึ่งเราจะใส่เซ็นเซอร์ที่วัดแรงกดทับบริเวณเบ้าค่ะ ตรงไหนที่มีแรงกดทับที่เยอะก็จะขึ้นสีแดงที่เข้มขึ้นค่ะ ตามสีโทนร้อนค่ะ พอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะรู้แล้วค่ะว่า คนคนนั้น เขา มีแรงกดทับตรงไหนมากที่สุดค่ะ แล้วก็นำไปพัฒนาเพื่อให้เขาได้ขาเทียมที่ดีค่ะ
พวกเรามาจากหลักสูตรเทคโนโลยีอุตสาหการ จะมานำเสนอเครื่องรับทุเรียนจากที่สูงโดยภายใต้โครงการ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่การเป็นผู้ออกแบบนวัตกรรม เครื่องรับทุเรียนของเราก็จะมีขนาดกระทัดรัด และมีล้อเข็น โดย นำไปใช้ในสวนทุเรียนโดยคล่องตัว เพราะมีการนำไฟฟ้า มาใช้ในการทุ่นแรงในการเคลื่อนที่ในสวน โดยอุปกรณ์ของเราสามารถช่วยเก็บเกี่ยวทุเรียนได้ในปริมาณมากขึ้นในระยะเวลาสั้น และ ลดต้นทุนการผลิต ลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานคน และส่งเสริมคุณภาพของผลผลิต ช่วยรักษาคุณภาพทุเรียน ให้สดใหม่และ มีคุณภาพสูง